คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นนะครับลูฟี่กับจอยบอยพลังบางสิ่งบางอย่างที่แอบซ่อนอยู่ในตัวของเขาสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพีซทั้งหลายเลยก็ได้พูดตรงๆเลยแหละครับว่าถ้าพูดถึงนะครับตั้งแต่ปี 2022 เนี่ยต้นปีมาเลยนะครับมังงะวันพีซตอนไหนที่มันสนุกที่สุดมันที่สุดนะครับแล้วก็โอ้โหอยากจะรู้เรื่องราวที่สุดเลยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับสำหรับมังงะวันพีซในตอนที่ 1043 นะครับและซึ่งผมเชื่อเลยว่าในตอนที่ 1044 นะครับจะพีคไปมากกว่านี้เพราะว่าในตอนที่ 1043 มีการเปิดเผยเรื่องราวที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับประเด็นของลูฟี่และนะครับแน่นอนจากที่ผมให้สัญญาไว้นะครับว่าเดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับประเด็นจอยบอยกับลูฟี่นะครับที่มีความเชื่อมโยงกันนะครับก็หลังจากที่ได้อ่านตัวเต็มมาแล้วและพยายามนะครับก็คิดวิเคราะห์แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมมานะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับลูฟี่กับจอยบอยนั้นมีความเชื่อมโยงอย่างไรซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งที่สำคัญเลยก็คือนะครับตอนนี้สามารถเชื่อมโยงได้3อย่างลูฟี่จอยบอยพลังผลปีศาจของลูฟี่นะครับ3สิ่งนี้น่าจะเป็น3สิ่งที่เชื่อมโยงกันนะครับสำหรับประเด็นนะครับที่เราจะพูดกันในคลิปวันนี้แต่ก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นอ่ะรีบให้ทุกคนกดติดตามก่อนจะได้พูดนะครับประเด็นเกี่ยวกับคลิปนี้แบบจัดเต็มเพราะว่านะครับน่าจะคุยกันยาวอยู่ก็เหมือนเดิมนะครับขอย้อนนิดนึงแล้วกันนะครับเผื่อใครที่ไม่ได้ติดตามนะครับย้อนเล็กน้อยเท่านั้นนะครับประเด็นหลักๆเลยก็คือลูฟี่ถูกไคโดใช้กระบองฟาดและลูฟี่นั้นนะครับก็คือเดี้ยงไปเลยนะครับเป็นไงครับ skill การย้อนเรื่องราวความหลังของผมนะครับจบง่ายๆภายในไม่กี่คำเท่านั้นนะครับคือเอาง่ายๆแหละลูฟี่พ่ายแพ้ต่อไคโดแต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือลูฟี่นั้นตายหรือไม่ตายนะครับไอ้นี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญ ซึ่งถ้าหากนะครับที่ไม่ได้อ่านตัวเต็มมังงะวันพีซโดยส่วนตัวผมเชื่ออยู่แล้วว่าลูฟี่คงไม่ตายหรอกพระเอกของเรื่องบ้าอะไรเนี่ยจะมาตายนะครับมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่าพอมีตัวเต็มออกมานะครับมันเริ่มไม่แน่แล้วสิครับว่าลูฟี่นั้นอาจจะตายก็เป็นไปได้ก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งด่ากันนะครับดูคลิปให้จบก่อนนะเผื่อบางคนใจร้อนนะครับพิมพ์ด่าเพลงของเรื่องอะไรจะมาตายอ่ะอย่างแรกเลยนะครับที่ผมหมายถึงตายของลูฟี่นั้นอาจจะเป็นการตายเพียงแค่ชั่วคราวนะครับหรือเป็นเงื่อนไขนะครับการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจของลูฟี่อย่างแรกเลยนะครับแน่นอนผมเชื่อว่าก็คงจะไม่มีใครนะครับคิดว่าลูฟี่จะพลังผลปีศาจไม่ตื่นแล้วเพราะนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันรวบรวมนะครับหรือตรงมาที่ลูฟี่เลยแหละครับว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นน่าจะตื่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพราะอะไรเพราะอย่างแรกเลยนะครับก็คือรอบข้างลูฟี่รอคิดนั้นก็ตื่นแล้วนะครับและจากสิ่งที่ห้าผู้เฒ่าพูดแหละครับเกี่ยวกับพลังผลปีศาจสักผลหนึ่งเนี่ยที่มีการเปลี่ยนชื่อนะครับก็คือพลังผลปีศาจนี้ตื่นขึ้นแน่นอนเพราะว่าช้างสุนิชานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวแบบนี้มานานแล้วนะครับในเมื่อช้างสุนิชาเคลื่อนไหวมาที่ประเทศวาโนะเท่ากับว่านะครับพลังผลปีศาจนั้นก็คือตื่นขึ้นนะครับซึ่งจากข้อมูลล่าสุดที่มีการเปิดเผยมาแทบทั้งหมดเลยนะครับมันก็พุ่งตรงไปที่ลูฟี่ ว่าพลังผลปีศาจของลูฟี่นั้นน่าจะเป็นพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นและสิ่งหนึ่งเลยนะครับอยากให้ทุกคนจับประเด็นนี้นะครับเป็นประเด็นที่สำคัญเกี่ยวกับคำพูดของช้างสุนิชาที่พูดกับโมโนสุเกะนะครับที่เขานั้นได้ยินเสียงนะครับที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับตลอดช่วง800ปีที่ผ่านมาซึ่งเสียงที่ช้างสุนิชาบอกนะครับก็คือเสียงกลองแห่งการปลดปล่อยนะครับซึ่งเสียงนี้ทำให้ช้างสุนิชามั่นใจนะครับว่าจอยบอยนั้นกลับมาแล้วจึงเป็นต้นเหตุให้ช้างสุนิชานะครับมาที่ประเทศวาโนะหากจับนะครับจากประโยคคำพูดนี้สิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งที่น่าสงสัยสุดๆเลยถ้าช้างสุนิชากล่าวอ้างว่าเพิ่งเคยได้ยินเสียงนี้นะครับเป็นครั้งแรกในรอบ800ปีนะครับมันก็จะไปขัดแย้งกับก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ทางด้านช้างสุนิชาเคยเจอกับลูฟี่ในตอนนั้นแต่ช้างสุนิชาไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนะครับในตัวของลูฟี่ว่าจะมีจอยบอยอยู่หรือว่านะครับในตอนนี้นะครับพลังบางสิ่งบางอย่างที่มีความเชื่อมโยงกับจอยบอยนั้นได้ตื่นขึ้นในตัวของลูฟี่หรือที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับไอ้ลูฟี่เนี่ยไอ้ร่างที่หลับไหลอยู่ในตอนนี้แล้วก็มียิ้มออกมานะครับด้วยใบหน้าที่มันแปลกๆเนี่ยมันไม่ใช่นะครับลูฟี่อีกต่อไปแล้วหรือมันจะเป็นนะครับทางด้านของจอยบอยนะครับที่มาสิงในตัวของลูฟี่แทนซึ่งอย่างแรกที่ผมรู้สึกสงสัยในจุดนี้อย่างแรกเลยนะครับไคโดประกาศว่าลูฟี่นั้นพ่ายแพ้และตายไปแล้วซึ่งผมเชื่อว่าระดับไคโดนะครับไม่น่าจะมองพลาดขนาดนั้นคนเป็นหรือคนตายนะครับอีกทั้งมังงะในตอนนี้นะครับรูปของลูฟี่นั้นนะครับมันเหมือนกับคนตายสุดๆเลยและจากประโยคคำพูดของโมโนสุเกะนะครับที่โมโนสุเกะนั้นถึงแม้จะอยู่ไกลจากลูฟี่นะแต่จะสามารถสัมผัสได้นะครับว่าลูฟี่กำลังทำอะไรอยู่หรือแม้กระทั่งลูฟี่จะเป็นหรือว่าจะตายนะครับเพราะก่อนหน้านี้ตอนที่ลูฟี่นั้นหล่นลงไปนะครับจากเกาะโอนิงาชิมะใช่ไหมคนอื่นคิดว่าลูฟี่ตายหมดแล้วโมโมะนะครับเขาพูดอย่างมั่นใจเลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นยังไม่ตายเท่ากับว่าจริงๆแล้วโมโมะต่อให้ไกลจากลูฟี่เขาสามารถสัมผัสได้ว่าลูฟี่นั้นยังรอดหรือไม่รอดนะครับแต่โมโมะในหนนี้เขานะครับครวญครางออกมานะครับแล้วก็พูดแบบชัดเจนเลยแหละครับว่าลูฟี่นั้นน่าจะไม่รอดแล้วและไปสอดคล้องนะครับกับลออีกนะครับที่ลอบอกว่าหลังจากที่ไคโดนั้นลงมาข้างล่างนะครับไม่ได้ยินเสียงของลูฟี่อีกแล้วนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นการบอกอย่างชัดเจนเลยแหละครับว่าลูฟี่นะครับตัวตนของเขานั้นได้ตายลงไปแล้วแต่เดี๋ยวก่อนนะครับก็อย่าเพิ่งเศร้าไปนะครับแน่นอนนะครับพวกเรารู้อยู่แล้วนะการ์ตูนนะครับถึงยังไงพระเอกเนี่ยมันไม่ได้ตายจริงๆหรอกและสิ่งที่สำคัญเลยก็คือหรือนี่เป็นเงื่อนไขการตื่นขึ้นพลังผลปีศาจของลูฟี่ซึ่งมีสิทธิ์สูงเลยจากคำพูดของช้างสุนิชาว่าจอยบอยนั้นกลับมาแล้วหรือสิ่งนี้ที่เราได้เห็นอยู่นะครับหลังจากการตายของลูฟี่เป็นการตื่นขึ้นของพลังผลปีศาจที่แท้ true ของลูฟี่แล้วและเป็นจอยบอยนะครับที่ปรากฏขึ้นซึ่งจอยบอยเนี่ยอาจจะไม่ใช่มนุษย์อาจจะไม่ใช่แบบว่าเป็นคนก็ได้อาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นตัวแทนแต่อาจจะเป็นนะครับชื่อของพลังผลปีศาจก็เป็นไปได้ที่รัฐบาลโลกนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงพลังผลปีศาจนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับจอยบอยที่กำลังนะครับมาแทนที่ลูฟี่ในตอนนี้จะเป็นตัวการในการทดแทนนะครับเพื่อจัดการนะครับขับไล่ไคโดออกจากประเทศวาโนะตามคำบันทึกการเดินทางของโคสุเกะโอเด้งนะครับว่าจะเปิดประเทศนะครับเพื่อต้อนรับการมานะครับของจอยบอยซึ่งตรงนี้ก็ค่อนข้างคล้องจองกันเลยนะครับกับประเด็นก่อนหน้านี้ที่มีมา และหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ้ยถ้าแบบนี้จอยบอยมาแทนในตัวของลูฟี่แล้วยังไงลูฟี่คือตายไปเลยเหรอและจะไม่ผิดนะครับกับกิมมิคของลูฟี่เหรอที่ออกแนวเกรียนอะไรแบบนี้แล้วคนในเรือเนี่ยก็คือลูกเรือคนอื่นจะยอมรับในตัวลูฟี่เหรอถ้าหากคนที่เขาเห็นนั้นนะครับมันไม่ใช่ลูฟี่ตัวจริงนะครับไอเนี่ยแหละเป็นประเด็นหนึ่งประเด็นที่ผมเชื่อเลยแหละครับว่าถึงแม้นะโอเคอย่างที่ผมพูดไปมันมีได้2ประเด็นก็คือจอยบอยอาจจะเป็นชื่อพลังผลปีศาจที่แท้จริงของลูฟี่ก็เป็นไปได้อันนี้อาจจะทำให้ลูฟี่นั้นสามารถฟื้นขึ้นมาได้หรือจอยบอยอาจจะเป็นวิญญาณหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มาสิงในร่างของลูฟี่ผมเชื่อว่าในท้ายที่สุดแล้วนะครับสิ่งนี้เนี่ยก็คงจะหายไปจากลูฟี่และลูฟี่คนเดิมก็กลับมาและพลังของเขานั้นก็คือตื่นขึ้นแล้วไงก็คือพลังผลปีศาจก็ตื่นขึ้นหลังจากนี้นะครับหลังจากจบศึกวาโนะนะครับลูฟี่ก็ไปพัฒนาในส่วนนี้ต่อนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้สึกว่ามันมีสิทธิ์สูงเลยนะคนที่จะคว่ำไคโดเนี่ยจะไม่ใช่ลูฟี่ตัวเป็นๆหมายถึงว่าจิตใจของลูฟี่หรืออะไรนะครับที่ลูฟี่นึกคิดนั้นจะไม่ใช่เป็นคนที่คว่ำไคโดหรือขับไล่ไคโดแต่เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่โอเคตอนนี้เราไม่รู้นะเป็นพลังผลปีศาจหรืออะไรมาสิงในร่างของลูฟี่อย่างจอยบอยนี่แหละจะเป็นคนขับไล่ไคโดและไคโดนั้นก็อาจจะไม่ถึงตายอาจจะเป็นศึกการต่อสู้ครั้งต่อไปซึ่งแน่นอนนะครับอนาคตลูฟี่นั้นก็คือจะมาสู้ด้วยตนเองและพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นมันก็เหมือนเป็นการต่อบทส่งต่อนะครับในสงครามครั้งต่อไปเลยนะครับที่จะเป็นการต่อสู้ด้วยฝีมือของลูฟี่ตัวเป็นๆนะครับหรือลูฟี่ตัวจริงแล้วนะครับซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญซึ่งแน่นอนอย่างตอนท้ายเราจะเห็นได้เลยแหละครับว่าร่างของลูฟี่นั้นนะครับบริเวณส่วนหัวเริ่มละลายลงมานะครับและนะครับรอยยิ้มเนี่ยที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่ารอยยิ้มของลูฟี่แน่นอนเป็นรอยยิ้มที่เปลี่ยนไปนะครับและรอยยิ้มนี้นะครับหลายคนก็คาดเดาหรือแม้กระทั่งผมก็คาดเดาว่าอาจจะเป็นนะครับเป็นรอยยิ้มของจอยบอยที่อยู่ในร่างของลูฟี่ในตอนนี้แล้วหรือเปล่าก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์เกี่ยวกับประเด็นนะครับจอยบอยลูฟี่กับสิ่งที่เชื่อมโยงกันและพลังผลปีศาจของเขาก็อย่างที่ผมพูดไปสิ่งที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับในตอนท้ายของเรื่องเลยนะครับไม่น่าจะใช่ลูฟี่แล้วแหละน่าจะเป็นนะครับในตัวของจอยบอยนะครับตามคำพูดของช้างสุนิชาส่วนลูฟี่ที่ตายไปก่อนหน้านี้ก็คงจะมีการเขียนนะครับหรือทำยังไงก็ได้ให้ลูฟี่นั้นสามารถฟื้นขึ้นมาหลังจากการตื่นขึ้นของพลังบางสิ่งบางอย่างนะครับแต่อย่างที่ผมพูดไปนะครับสิ่งที่ผมไม่อยากเห็นเลยก็คือนะครับลูฟี่ถูกยึดร่างไปแบบ 100% นะครับคือแบบว่าเป็นจอยบอยตลอดและหลังจากนี้เพราะแบบนั้นนะครับที่ทำมาตลอดเลยเนี่ยโอ้โหผมว่ามันสูญเสียไปเลยนะกับกิมมิกนะครับกับเด็กคนหนึ่งที่มีความฝันอยากจะเป็นราชาโจรสลัดไปคว้าสมบัติล้ำค่าอย่างวันพีซนะครับหวังว่าจอยบอยนั้นจะเป็นเพียงแค่พลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นหรือบางสิ่งบางอย่างนะครับที่ปลุกเรานะครับว่าโลกนี้กำลังมีการเปลี่ยนแปลงแสงสว่างบางอย่างของโลกนี้นะครับกำลังกลับมาและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่เหมือนว่าเป็นนัยสำคัญด้วยนะกับการที่อาจารย์โอดานั้นกำกับนะครับการต่อสู้กันระหว่างลูฟี่กับไคโดว่าลูฟี่นั้นเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปแล้วซึ่งปกติก่อนหน้านี้จะเห็นว่านะครับถ้าศึกมันไม่จบจริงๆอาจารย์โอดาจะไม่เขียนเลยแหละครับว่าใครชนะใครแพ้นะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นนัยสำคัญว่าอาจารย์เขียนว่า ลูฟี่เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ก็หมายถึงตัวตนที่แท้จริงของลูฟี่พ่ายแพ้หลังจากนี้เป็นบางสิ่งที่พวกเราก็คิดว่าเป็นจอยบอยนี่แหละที่จะมาต่อสู้แทนที่ของลูฟี่นะครับอันนี้แหละมันก็เลยทำให้นะครับสิ่งทุกอย่างนี้มันก็เลยเชื่อมโยงกันนะครับว่าการต่อสู้หลังจากนี้ไปอาจจะเป็นจอยบอยนี่แหละที่จะมาต่อสู้แทนที่ของลูฟี่นะครับและหลังจากนี้ลูฟี่ก็อาจจะตื่นขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ส่วนนี้ก็ต้องไปรอดูกันอีกทีเราจะได้เห็นการต่อสู้แบบจัดหนักจัดเต็มนะครับพลังที่แท้จริงของผลปีศาจของลูฟี่ที่จะต่อกรกับไคโดคนที่เป็นจักรพรรดิในเรื่องวันพีซเพราะที่ดูจากเนี่ยจากที่เราเห็นทั้งหมดคงไม่มีใครนะครับที่สามารถต่อกรกับไคโดได้แล้วนะครับนอกจากพลังนะครับที่ลูฟี่กำลังจะได้รับมาและกำลังจะตื่นขึ้นในเรื่องวันพีซนะครับก็ทั้งหมดนี้อย่างที่ผมพูดไปก็เป็นการวิเคราะห์นะครับและอย่างที่ผมพูดในหลาย ๆ ครั้งและในหลาย ๆ คลิปแหละครับไม่ได้พูดแค่ครั้งนี้นะว่าไม่จำเป็นนะครับจะต้องเชื่อผมหมดทุกอย่างนะครับหรือนะครับสามารถแสดงความคิดเห็นขัดแย้งมาได้ก็คือมาพูดคุยกันนี่แหละมันเหมือนเป็น community ในการพูดคุยกันนะครับผมก็เหมือนตัวเปิดนี่แหละก็คือทำคลิปเป็นหัวข้อมานะครับและใครมีความคิดเห็นที่เหมือนกันก็คอมเมนต์มาว่าผมก็คิดเหมือนกันครับหรือใครมีความคิดเห็นแย้งก็สามารถแย้งมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับซึ่งแน่นอนก็ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกเพราะผมเชื่อว่านะครับสังคมเนี่ยการ์ตูนหรืออะไรก็แล้วแต่จะดีได้ถ้าเกิดการถกเถียงกันและก็มีการเคารพซึ่งกันและกันนะครับซึ่งพยายามให้ทุกคนเขียนกันมาว่ามีความคิดเห็นยังไงนะครับเกี่ยวกับประเด็นนี้และเดี๋ยวอาจจะทำคลิปถามตอบนะครับใน week หน้าถึงแม้ว่า week หน้าจะไม่มี spoil นะแต่อาจจะทำเป็นคลิปแยกมาเลยเพราะว่าประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลังผลปีศาจที่ตื่นขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่อันเนี้ยประเด็นนี้มันน่าสนใจมากๆเลยอาจจะทำแบบว่าเป็นคลิปถามตอบหรือแสดงความคิดเห็นเต็มๆเลยถ้าอย่างนั้นก็คอมเมนต์มาเยอะๆเพราะอยากจะอ่านนะครับทุกความคิดเห็นนะครับว่าอันไหนที่มันน่าสนใจบ้างและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นและอยากให้ผมทำเกี่ยวกับประเด็นอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาเนาะก็คือก่อนหน้านี้ทำเกี่ยวกับเรื่องพลังผลปีศาจตื่นไปแล้วอันนี้ทำเกี่ยวกับประเด็นของจอยบอยนะครับที่อาจจะเข้าร่างของลูฟี่และผมเชื่อว่ายังมีประเด็นอีกมากมายที่อยากให้ผมทำหรือว่าพูดคุยกันนะครับก็คอมเมนต์มาแล้วกันเป็นไอเดียให้ผมนี่แหละว่าจะทำหัวข้ออะไรนะครับที่คนสนใจนะครับส่วนใหญ่ในคลิปในช่องของเราเนี่ยก็ล้วนแล้วแต่ทำนะครับในสิ่งที่คนถามที่คนสนใจมากสุดๆนะครับก็จะเอาอันนั้นมานี่แหละเพราะว่าทำในสิ่งที่คนสนใจผมว่ามันสนุกไงเพราะว่าเราได้พูดคุยกันนะครับแบบจัดหนักจัดเต็มและเหมือนเดิมหากใครนะครับที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ